มาดูความหมายของรอยสักข้างใบหูของแบมแบมค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือ God bless นะคะ ซึ่งแปลว่าพระเจ้าอวยพรค่ะ ไม่มีอะไรต้องปิดบังนะคะ เปิดให้ดูกันจะๆไปเลยค่ะ วันนี้ค่ะแบมแบมมีงานแฟนไซน์นะคะ และน้องก็ได้โทรหาพี่เจบอมในงานแฟนไซน์ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาแปลให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกันนะคะ แบมแบมค่ะบอกว่างั้นผมขอสัมภาษณ์พี่หน่อย แค่คำถามเดียวจะได้เจอกันเมื่อไหร่ เจย์บีค่ะบอกว่าก็เจอได้ตลอดเวลานะทำไมอ่ะอย่าอย่าอย่านายมี vision ใช่ไหมแบมแบมค่ะบอกว่าไม่มีตั้งแต่ทำรายการวิทยุคือระแวงตลอดเลยนะ เจย์บีค่ะบอกว่าหวังว่าจะได้เจอกันเร็วๆนี้ แบมแบมค่ะตอบว่าเครมาออกกำลังกายกัน เจย์บีบอกครับครับครับ
알겠어, 알겠어. 미션 없어. <laughs> 저기요, 이제 좀 라디오 좀 한다고 이렇게 의심병 생기는 거야. 아니야, 아니야.
최대한 빠른 시일 안에 볼 수 있으면 좋겠네요. 네.
알겠습니다. 운동 좀 나오고요.
아, 예. 못 갔습니다. 네.
오케이, 오케이. 알겠어. 고마워요.
예.
만약에 사진이 나올 수도 있고 안 나올 수도 있거든요. 만약에 나오면 여러분이 조금 놀랄 수도 있어요. 네. 근데 어쨌든 네, 스포하지 마. 이게 진짜 성덕 아닌가요? 그렇죠. 그래서 저는 세 번째 상이라고 생각해요. 어제는 Asian Celebrity, 두 번째는 Best Artist, 이거는 베스트 덕상. <laughs>